ละ ไข่ดาวกระจอกกระจอกให้ดูก่อนให้ดูก่อน
โอ้
ไข่ไว้ที่นี่ ไม่กลัวน้ำมันกระเด็นมากเลยอยู่ไกล นั่นแหละ น้ำมันกระเด็น ตาเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเปิดคลิปแล้วนี่วะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาแล้วครับผมก็กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม วันนี้เราจะมากินไข่ดาวบ้านๆข้าวเอ้ยไข่ดาวใส่มาม่าครับ ดูนะครับ เดี๋ยวครับ เตรียมตัวเตรียมใจยังครับ พร้อมละดูนะครับ ไข่ดาวบ้านๆยกกล้องมาอย่างนี้เหรอ มุมมองลำบาก ก็ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมากินไข่ดาวแล้วเอ้ย เอาใหม่ ก็ก็ใช่นะครับวันนี้ผมจะมากินไข่ดาวกันครับ ตกใจ วันนี้จะเป็นยังไงไปลุยกันเลยนะครับผมอืม อ้าว แสบตา วันนี้ขอปิดหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ปิดหน้า ลุยกันครับ มันดูลื่นๆนะ ลื่นมากเลยมันอันนี้ผมทำเองนะส่วนมาม่าผมไม่ได้ทำแม่ผมทำ ผมก็เลยคิดไอเดียเอ๊ะเอามาคู่กับไข่ดาวดีกว่า วันนี้ผมจะมาเห็นหน้านะผมบอกไว้แล้ว เรามาเจาะไข่แดงกันครับ ที่ผมทำมาสามสองหนึ่ง เจาะแล้วเจาะไม่กล้าเจาะเลยแบบอยากเห็นภาพนี้เป็นครั้งสุดท้ายอะ ภาพครั้งสุดท้ายเออเออเจาะไม่ออกหรอโอ๊ยอย่าดิบนะแต่ว่าดิบเหรอ ดิบเหรอ ดิบเหรอ อ๋อไม่ดิบไม่ดิบ กูเจาะไม่แรงพอ เจาะอย่างเบาเลยกู อืม เอาใหม่ใหม่ อืมอร่อย เมื่อกี้ติดคอ เสียงไม่ตรง มันแบบเหมือนแบบดิบดิบมันดิบเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่มันก็ดีนะ เพราะผมชอบกินอะไรดิบดิบผมชอบกินอะไรดิบดิบนะฮะ อืมอร่อยเหมือนกันนะ ซึ่งแม่งดิบจริงครับ เอ๊ะมันอ่อน ดิบออกสุกนะครับ ดิบออกสุกแปลว่าอันนี้มัน แบบน่าจะสุกอะเอ๊ะมันออก เกือบจะสุกอะครับ อันนี้น่าจะเกือบสุกแล้วครับเนี่ยดูดิครับมันเกือบสุกแล้ว เนี่ยเกือบสุกแล้ว เป็นอะไรที่เยี่ยมมากครับ อืมเฮ้ยหรือมันเหลือรู้สึกว่าเหมือนจะสุกแล้วฮะ มันสุกแล้วนี่หว่า เนี่ยครับดู นี่มันอะไรอะไรเยิ้มๆอะ มันสวนติดนี่หว่าเดี๋ยวไปกินแบบ ใส่น้ำมันมัน ไอ้นี่มันเป็นอะไรวะมีส่วนนี่เอาไป มันอะ อืม อร่อย ปกติผมชอบผมบอกแล้วผมชอบกินดิบๆอันนี้มันเหมือนจะดิบๆนะ ใช่ดิบ ทำดิบเกินไป ไข่ไม่สุกแล้วแต่ว่าแม่งดิบ แล้วทำไมวะพี่พี่นี่พี่น้องหรือพี่เนี่ยจะเรียกยังไงก็ช่าง กูนั้น อายุสิบสอง มึงอายุสิบเอ็ดหรือเปล่า กลัวไม่ต้องมีคนโตมาดูแน่เลย <laughs> อืมอร่อย ถือว่าอร่อยอ่ะ อือหือบอกแล้วครับชอบกินดิบๆปกติผมชอบกินดิบๆอย่าไปกินดิบๆหรอกทำตามนะ อย่าทำตามผมครับ กินเฉยๆแต่ความจริงผมไม่ควรกินนะ ไอ้ กินมาม่าดีกว่า อืม อ่า ไม่ได้เผ็ดนะ มาม่าผมแบบมันออกเผ็ดๆครับ เม็ดติดเม็ดติดสงสัยใส่พริก ติดคอไปหนึ่ง คือผมไม่ได้เผ็ดครับ คือผมไม่ได้เผ็ด ไม่ได้เผ็ดนะครับยังไม่ได้เผ็ด มาดูส่วนไข่ขาวบ้างผมกินไข่แดงมาเยอะแล้ว กินแบบผมกินเล่นนะไข่แดง อืม อืมชมตัวเองครับ ครับเนี่ย แสดงยืนยันว่าผมไม่ทำดิบ แต่ยังไงก็รู้อยู่แล้วเนาะอืม ช่วงเป็นช่วงนี้เป็นช่วงแห่งทำอาหารครับ คนทำอาหารเยอะครับ มีเพื่อนคนนึงอะบอกผมกำลังเรียนออนไลน์อยู่ ใช่ครับ เขาก็ทำอาหารเป็นครับผมก็ทำอาหารเป็น แล้วพี่ แล้วบอกว่า อ้าวพี่ทำไข่ดาวผิดทำไมอ่ะ พี่ทำอาหารไม่เก่งนี่ว่าความจริงครับ ทำกินเล่นๆนะ ต้องเถอะ กินไข่ดาวกินไข่ดาวเยอะมากครับ ส่วนนี้ครับส่วนเหลือครับส่วนเหลือ อือหือ มาดูส่วนที่แบบมาม่าเผ็ดครับ อันนี้คือไข่ ไข่ที่แม่ผมทำกับไข่ผมที่ทำครับ อือหือไข่แม่ยังเผ็ด ไม่เค็มออกเค็ม เพราะใช่นะมันผสมกับมาม่า เออลืมบอกไปนะที่ไอตรงเนี้ยที่เหรอ ผมผมมีโต๊ะครับอันนี้อย่าไปสนใจไอตู้ไอไอตู้เย็นนะครับ นี่ครับ นี่คือโต๊ะเรียนครับแต่ผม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 คิดว่าตอนแรกตอนแรกอะที่ผมจะทำคลิปในห้องครับห้องนอนนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนครับ จากห้องนั้นห้องเนี้ยห้องเนี้ย ห้องเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ย นั่นแหละครับ จะตั้งผิดตั้งผิด เอาใหม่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  โอเคกลับเลย ก็นะให้ดูแล้วเมื่อกี้นะเอา เอาแมวมานะแมวมาแมวมา เดี๋ยวให้ดูหน้าแมวนะครับ เอามาเอา โอเคเดี๋ยวให้ดูให้ดูหน้าแมวนะครับ นี่นะนี่ครับแมว เดี๋ยวกูอยากกินบ้างมึงเคยกินไหม กินมากินสิ มาลองสักเส้นไหมล่ะลองสักเส้นไหมล่ะเหมียว นี่นี่แมว เว้ยแมวกินมาม่าเอ้ยเอ้ยแมวมันจะกินจริง เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้แบบบรรยากาศมันมันติดนะ มันติดครับ หันกล้องมาทางนี้ก่อนหันกล้องมาทางห้องนอนครับ เอาเอาเอาใครมาวะ ตกใจ ภาพบรรยากาศของมันติดครับ นี่คือกูและนี่ก็คือแมวครับ กินดิแมวไม่กิน โอ้โห แมวกินแล้วแมวกินแล้วแมวกินแล้วอือตกตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ผมตกใจนะตกใจคนเมื่อกี้แล้ว คนเมื่อกี้คือใครนะครับอ๋อคนตัดต่อผมเองครับที่ไม่ใช่ผมตัดต่อนะผมเป็นคนตัดต่อนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนทำแอนิเมชันให้ผมครับ ก็นะ ทั้งหมดฮะ คำนะนะผมจะกินไข่ดาวไข่คำเดียวนะเราดูนะ อืมอืมอืม ไม่มีนะอ่ะ อย่างแม่ผมกินกินไปแล้ว พี่ว่าทับลิ้นเหรอทับใต้ลิ้นเหรอเปล่า ลงทุนดูเลยเนี่ย ไม่มีนะคะ แล้วกูจะทำไปทำที่อะไรวะ ทำที่อะไร ก็สำหรับคลิปนี้ครับกินเพลินครับ จนกินเพลินจนลืมพูดครับทำคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เหลี่ยมผู้